สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาปลูกมันหวานญี่ปุ่นพันธุ์เบนิฮารุกะและก็ซันสวีทกันเนาะ ที่เขาขายอยู่เซเว่นเรากินแล้วเราก็ติดใจเราก็เลยหาพันธุ์มาปลูก อันนี้คือยอดมันหวานเบนิฮารุกะหรือซันสวีทไม่รู้เพราะมันปนๆกันมาในรถแล้วเนาะทุกคน วันนี้ฝนตกพอดีอากาศก็ครึ้มๆเนาะมันหวานญี่ปุ่นที่เราเพาะไว้ก็ เติบโตยอดสวยมาก พร้อมที่จะลงดินแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปปลูกมัน หวานญี่ปุ่นกัน อันนี้ก็คือยอดที่เราตัดมาแล้วเนาะทุกคน เพิ่งตัดยอดมาไม่ได้แช่น้ำก็เลยไม่ได้ออกราก ที่จริงถ้าเรามีเวลาแช่สักสองวัน ตรงนี้จะออกรากแล้วก็จะติดเลยเนาะ แต่ถ้าปลูกอย่างนี้ก็ปลูกได้ไม่ได้ปลูกยากเนาะ อันนี้คือยอดที่สมบูรณ์ นี่คือยอดที่สมบูรณ์แล้ว เนาะ นี่ก็คือ เดี๋ยวเราจะให้ดู นี่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปปลูก มันหวานญี่ปุ่นกันเลย ไปกัน โห ไปกันเลย จุ๊บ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  ก็นำยอดเนาะ ปักลงไปเลย ไม่ได้ปลูกยากเนาะมันหวานญี่ปุ่น แล้วก็กดดินลงให้แน่นแบบนี้ก็คือต้นที่เราปลูกไปแล้ว เพิ่งปลูกวันนี้นะคะทุกคนอันนี้พันธุ์ซันสวีทม่วงโอกินาวาแล้วก็เบนิฮารุกะ เพราะว่าวันนี้ฝนครึ้มๆก็น่าจะติดเลยเนาะ มันหวานญี่ปุ่นเราแต่เราก็ต้องยกร่องให้เขาเนาะ ประมาณ สามสิบเซนนะคะยกร่องเพื่อให้เขา ได้ลงหัว ก็คือยอดละต้น ยอดละ ถ้าถ้าปล่อยทิ้งไว้สามเดือนถ้าหัวใหญ่นี่สามเดือนเนาะเราก็ต้องกำจัดวัชพืชให้ได้ อย่าให้มีวัชพืชข้างๆคูไม่งั้นเขาจะไม่ลงหัวเนาะทุกคน คือไม่ต้องรดน้ำนะคะปลูกใส่ฝนไปเลยเนาะมันหวานญี่ปุ่นสกลนครและนี่ก็คือ มันหวานญี่ปุ่น ที่เฮ้าปลูกเรียบร้อยแล้ว เพิ่งปลูกเนาะทุกคนปลูกใส่ฝนเลย พันธุ์ซันสวีท แล้วก็เบนิฮารุกะ แล้วก็ม่วงโอกินาวา นี่เขายกล่องขึ้นแบบนี้เนาะทุกคน อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนเขาก็สิมาเก็บผลผลิต มันหวานญี่ปุ่นกัน ตอนนี้ยังบ่มีหญ้า เพราะว่าเขาเพิ่งไถไป ยอดเขาจะสวยงามแบบนี้ยอดอ่อนอยู่ เนาะ นี่ก็สดชื่นเลยปลูกใส่ฝน อันนี้ก็คือ ต่อเก่าที่เขาปลูกไว้แล้วฝนมันตก แต่มันก็บ่ตายเนาะทุกคนฝนบ่ตก มันก็แตกยอดอยู่เขาก็มาปลูกเพิ่มอีก อันนี้ใบสวยยอดสวยสดชื่นมาก เนาะ นี่ฝังลงไปประมาณสองนิ้วเนาะทุกคนบ่ต้องฝังลึก เด้อมันสิบ่เกิดหัว นี่อันนี้พันธุ์ ซันสวีทเนาะ อืม ปลูกง่ายมากมันหวานญี่ปุ่น แล้วก็จะมีร่องน้ำเป็นคลองไส้ไก่ให้เขาเนาะทุกคน เราทำเป็นร่อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคลองไส้ไก่ นี่ก็คือ คลองไส้ไก่เนาะที่เฮาเฮ็ดไว้ พอดีฝนตกมาเขาก็จะมีน้ำจากธรรมชาติ เราจะได้ไม่ต้องรดเนาะทุกคน ทำไว้สามคลองเนาะคลองไส้ไก่ ก็จะมีหญ้าเกิด ขึ้นมา น้ำก็อยู่ที่ ครึ่งเขาของเรา นี่คือคลองไส้ไก่ เราใช้รถไถยกล่อง แล้วก็ทำคลองไส้ไก่เนาะทุกคน มีน้ำ ของไส้ไก่ในคูมันหวานญี่ปุ่นของเรา ปลูกเดือนพฤษภาก็สิไปเก็บผลผลิตตอนเดือน กรกฎาพอดี เนาะ คาดว่าสิได้เก็บอยู่ มันหวานญี่ปุ่นเฮา ปลูกอย่างนี้เลย มีน้ำที่ร่อง กลาง อันนี้น้ำฝน พอเขาได้ฝนแล้วเขาก็ จะสดชื่นสวยงามเนาะ อันนี้เพิ่งปลูกเดือนมิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหา ประมาณต้นฤดูหนาว เขาก็คือสิได้เก็บผลผลิตอยู่เนาะทุกคน นี่สดชื่นมาก อันนี้ม่วงโอกินาวา ยอดแบบนี้ ก็จะมีพันธุ์ ส้ม พันธุ์สีส้มลืมชื่อ พันธุ์อะไรเนาะ มันหวานญี่ปุ่น พันธุ์สีส้มนะทุกคน แต่เราชอบเบนิฮารุกะกับซันสวีทที่เขาขายที่เซเว่นจะอร่อย ก็คือเวลาเก็บผลผลิตเราก็ ดึงตัวนี้ขึ้นเนาะหรือใช้เสียม แซะสักหน่อยแต่ตอนนี้เขากำลังจะแตก เป็นเครือยาวไปเนาะทุกคน เพื่อหาอาหาร อากาศวันนี้ดีมากเหมาะสำหรับการปลูก ถ้าปลูกใส่แดดเขาจะตายเนาะทุกคนต้องอากาศร่มๆเขาจะติดเลย ถ้าปลูกใส่ฝนยิ่งดีนะคะ นี่ เราไม่ต้องไปหาซื้อเซเว่นแล้วมันหวาน ซันสวีทเราปลูกเองอันนี้ยอดสวยมาก ที่เซเว่นเขาขายซันสวีท ประมาณครึ่งหัวสามท่อนเนาะ สามสิบบาท ยี่สิบเก้าบาทหรือสามสิบบาทจำไม่ได้ เราก็เลยว่าโอ้ มันอร่อยอะเนาะเขานึ่งแล้วเรียบร้อย แต่เราชอบ ชอบกินแบบธรรมชาติปลูกเองไม่ต้องใส่สารเคมีเนาะผลผลิตก็ รอสามเดือนเขาก็ออกผลผลิตแล้ว พอได้ฝากพี่น้องไว้กิน เหลือก็ ค่อยขายเนาะทุกคน ช่วงเราลดน้ำหนักเราก็กินมันหวานญี่ปุ่นเรารู้สึกว่าเราน้ำหนักลดเร็ว